นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโปรแกรม เดี๋ยวขึ้นภาพไปดูนะครับ ผมไม่บอกชื่อนะ นี่ครับภาพเนี่ยเห็นไหมโอเคครับ นี่ก็จะมาสอนโปรแกรมนี้กันเลยเนาะ ใช่ เดี๋ยวไปดูวิธีกันเลยนะครับ วิธีแรกนะครับคุณผู้ชมจะต้องมีไอแอปเนี่ย แอปอะไรครับ HappenMod ใช่ไหม ใช่ HappenMod นะ วิธีโหลดนะครับเดี๋ยวผมจะสอน วิธีโหลดจะอยู่ใน Google เท่านั้นครับ ใน Play Store เขาได้ถูกลบออกเพราะหนึ่งก็คือมันโกงครับสองก็คือมันไม่ดีครับ แล้วมันโปรได้ทุกเกมด้วยนะ นอกจากเกม Plant vs Zombies ยังมีเป็นพันเป็นหมื่นเกมเนี่ยในที่เกมโปรได้นะครับ ก็ไปดูกันก่อนเลยเนาะโอ้ย ไม่ใช่ น่ะอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ย แล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นตัวเว็บนี้นะครับ ที่มันขึ้นรูปแบบเนี้ยของปีศาจเนี่ย แล้วคุณก็กดเข้าไป โอเคครับ คุณกดเข้าไป หลังจากนั้นคุณก็กดดาวน์โหลด now นี้เลยนะครับ แล้วคุณก็กดดาวน์โหลดนั้นนะครับ แล้วคุณผู้ชมก็กดไปที่รายละเอียด ไฟล์นะครับ แล้วก็รอไปเรื่อยๆเนาะ รอนะครับ รอ เราจะมาสอนนะ ก็ต้องรอไป รอ พอได้อย่างนี้ปุ๊บก็กดเข้าไปที่เขาเพิ่งโหลดเสร็จ สำหรับใครที่ยังไม่มีเจ้าแอปตัวนี้เนาะ ก็ไปโหลดมานะครับ ผมมีแล้ว แล้วคุณผู้ชมก็ต้องไปที่ ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดใน ZAR แล้วคุณผู้ชมก็ไปหา ไปเรื่อยๆ แล้วคุณผู้ชมจะเจอกับ HappenMod นะนี้ครับ คุณผู้ชมกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กด Listen Load คุณผู้ชมก็กดติดตั้ง แล้วก็ติดตั้งอีกรอบนึงครับ แล้วคุณผู้ชมก็รอนะ ของผมเสร็จแล้ว แล้วของผมก็จะเข้าเลยนะครับ ตอนนี้ของผมก็จะไปปูนะ เขาก็บอกว่าไม่มีไวรัสไม่มี อะไรนะครับ ไม่มีอะไรซอฟต์แวร์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละอันตรายนะ ใช่ แล้วก็กดเข้าไปที่ เนี่ยครับ ตรงรูปไม่ขยายหรือเปล่าวะใช่ แล้วก็พิมพ์คำว่า Plant vs Zombie คุณผู้ชมก็หานะครับ ของผมมันจะเป็นเกมซอมบี้นะ ผมจะพิมพ์คำว่าเกมซอมบี้มันจะมีซอมบี้2ด้วยซอมบี้1ก็มีนะครับคุณผู้ชมก็กดเข้าไปเลย แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับนี่คือจะเป็น mod เลยนะ ของผมมีแล้วมันเป็นโปรเงินนะครับ ใครชอบใจคลิปนี้หรือว่า ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมขอร้องนะครับ กดให้ผมหน่อย ขอให้ถึง700 sub นะครับ นี่ผมมาสอนโปรเกมนะครับ สอนโปรเกม Plant vs Zombies จริงๆผมจะมาสอนโปรทุกเกมเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย